พยากรณ์ดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมให้กับท่านผู้ชมที่เกิดในแต่ละวันครับ มาเริ่มต้นกันสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ดวงการงานค่อนข้างที่จะ ไปได้ดีราบรื่นเลยทีเดียวนะครับ ใครทำงานอยู่ในองค์กรใดๆก็ตามนะครับ จะได้รับการสนับสนุนจาก คนรอบตัวคนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ บางท่านอาจจะมีการศึกษาเรียนรู้งานเพิ่มเติมครับ ถือว่าจะออกมาในแง่ที่ดีเลยทีเดียวครับ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อเพิ่มทักษะให้กับตัวเรา ส่วนในเรื่องของธุรกิจการค้านะครับ ก็ถือว่าไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ จะมีลูกค้ามาสนับสนุนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ หรือว่ามีลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะ แล้วก็มักจะ ปิดดีลกันค้าขายกันได้ลงตัวด้วยครับ เรื่องของการเงินนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการวางแผนการเงิน การเริ่มต้นวางแผนการเงินการลงทุนนะครับ คิดจะซื้อหาอะไรอยากได้อะไรนะครับ เริ่มต้นวางแผนและเริ่มต้นเก็บเงินได้เลยครับ ช่วงนี้ก็จะมีเงินเข้ามาให้เราเก็บนะครับ เรื่องของความรักนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระมัดระวังเรื่องอะไรมาดูกัน ประการแรกนะครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับ ดวงความรักยังไม่ค่อยขึ้นเลย และต้องระมัดระวังไปทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับเพศตรงข้ามด้วย ส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับ ให้ระวังเรื่องสุขภาพของแฟนของคู่รักเรานะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยดีนะ มีการเจ็บป่วย หรือระวังที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ สัญจรไปไหนมาไหนนะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะ ให้ระมัดระวังให้ดี มาที่วันถัดมาครับ คือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ดวงการงานจะเน้นเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะครับ แล้วก็จะได้ผลที่ดี ใครทำงานเชิงพูดคุยติดต่อสื่อสารการขายเสนอซื้อเสนอขายพวกนี้นะครับ ก็จะประสบความสำเร็จ งานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านบริการก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของธุรกิจการค้าเนี่ยก็มีลูกค้าเก่าติดต่อเข้ามามีคนมาอุดหนุนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลถือว่าดีทั้งด้านงานส่วนตัวแล้วก็งานในองค์กรเลยครับเรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยนะฮะ การดูแลรายรับรายจ่ายนะครับ การกำหนดการบริหารจัดการการเงินของเรายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ยังมีความประมาทอยู่ เพราะฉะนั้นบางท่านก็ใช้เงินแบบไปเรื่อยๆ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับ ไม่ซีเรียส ไม่คิดที่จะเก็บหรือวางแผนเอาไว้นะครับ จึงต้องให้ความสำคัญกับการวางแผนด้านการเงินนิดนึงครับ นี่นะฮะของคนวันอังคาร ในส่วนของเรื่องของความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่มีดวงความรักเข้ามามีโชคนะครับ อาจจะมีคนมารักมาชอบ มีคนรัก มีคนเมตตาเอ็นดูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้เมตตากับเพศตรงข้ามอย่างเดียวนะฮะ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตารักใคร่ด้วย คนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ มีการพูดคุยกันหรือว่ามีการไปทานอาหารนัดพบปะ มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ร่วมกันเป็นต้นครับ มาที่วันถัดมานะครับ ก็คือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับ ดวงการงานยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คำว่าปานกลางก็คือมีงานอะไรก็ทำไปตามกิจวัตรทำไปตามหน้าที่ครับ ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายมากนัก ไม่ได้ซับซ้อนหรือว่าลำบากอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดกับไม่มีอะไรให้ทำเลยว่างงานก็ไม่ใช่นะครับ อยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆ เรื่องของการค้าธุรกิจก็ยังไม่ได้แบบขายดีมากนักนะครับ แค่แบบพอเลี้ยงตัวอยู่ได้เอาตัวรอดไปได้ประคับประคองไปก่อนครับ เรื่องของการเงินการใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยไม่เดือดร้อนนะครับ สบายๆ มีโชคมีลาภการเงินหมุนเวียนคล่องตัวใช้ได้นะครับ อาจจะได้โชคลาภเป็นของฝากมาก็ได้นะครับ จากคนรอบตัวคนรอบข้าง เรื่องความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่ก็มีดวงความรักเช่นเดียวกับคนวันอังคารเลยครับ มันหมายถึงการที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม การเป็นที่สนใจหรือว่ามีคนอยากมาพูดคุยด้วยนะครับ มีโอกาสไปทานข้าวไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ หรือว่าไปแบบเหมือนทานทานข้าวนัดพบกันหลังเลิกงานกับเพศตรงข้ามด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่มีความรักมีครอบครัวแล้วนะครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างมั่นคงแล้วก็แน่นแฟ้น ปรับความเข้าใจปรับตัวกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มาที่วันถัดมาครับ คือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ดวงการงานโดดเด่นมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ การเริ่มต้นการงานใหม่ๆ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ งานเชิงเซลล์เชิงค้าขายก็ไปได้ดี บางท่านอาจจะมีชีพจรลงเท้า คือต้องเดินทางออกไปทำงานข้างนอกนะครับ หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารโทรศัพท์กันค่อนข้างเยอะนิดนึง ด้านธุรกิจก็มีความคึกคักดีทีเดียวนะครับ มีจังหวะดีๆเข้ามาชนตัวเราครับ เรื่องของการเงินมีโชคลาภการเงินที่ดี และมีความคล่องตัวด้านการหมุนเงินครับ อาจจะได้โชคลาภเป็นก้อน หรือว่าค้าขายติดต่อธุรกิจได้สำเร็จดีเลยทีเดียวนะครับเรื่องของความรักก็ดีเช่นกันนะครับ คนวันพฤหัสดวงดีมากเลยนะครับ ความรักหมายถึง คิดสิ่งใดสมปรารถนามุ่งหวังสิ่งใดก็จะได้ตามนั้นนะครับ ทั้งคนที่ยังโสดอยู่และคนที่ไม่โสดนะครับ มาที่วันถัดมาครับ คือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ดวงการงานเนี่ย เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปตามแผนการ อาจจะมีการประชุมการวางแผนงานกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าจะได้ทำตามเป้าหมายแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ คนที่ทำงานเชิงใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ ต้องใช้ไอเดียแปลกใหม่นะครับ หรือว่าทำงานสื่องานประชาสัมพันธ์ พวกนี้ก็จะไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ด้านการค้าธุรกิจมีจังหวะดีๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาเน้นของการพูดคุยกันก่อน แม้จะยังไม่ได้ตกลงทำสัญญากันอย่างเด่นชัด แต่ก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ เรื่องของการเงินจะต้องหมุนเงินนิดนึงครับ อาจจะขาดสภาพคล่องได้ หรือว่าหมุนเงินไม่ทันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินและเอกสารด้านการเงินด้วยนะฮะ เรื่องของความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่นะฮะ ระวังจะมีคน มาชอบเรา แต่เป็นคนที่มีเจ้าของ หรือว่าเราไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะครับ ระวังในเชิงเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าให้ดี ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบางอย่าง หรือว่ามีความขัดแย้งกันบางประการครับ มาที่วันถัดมานะครับคือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้เจองานที่หนักเลยทีเดียวครับอาจจะต้องเจอภาระหนักเลยทีเดียวนะฮะใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรอาจจะมีงานหลายๆอย่างเข้ามา โยนใส่เรานะครับเข้ามาหาตัวเราพร้อมๆกันนะครับทั้งงานที่เรารับผิดชอบส่วนตัวและงานของคนอื่นด้วยนะครับมันเหมือนกับหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็มีความเครียดความอึดอัดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนได้ในการทำงาน ในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็อาจจะมีความ พลิกผันบางอย่างนะครับความคลาดเคลื่อนบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะครับไม่ว่าจะไปนัดคุยงานกับใครเจรจาตกลงอะไรกับใครเนี่ยก็ยังวางใจไม่ได้นะครับยังต้องเผื่อ เผื่อไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะ เผื่อความผิดพลาดขึ้นมาเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรแบบนี้เป็นต้นครับ การเงินก็คล้ายๆกันนะครับ กับคนวันศุกร์คือต้องระวังเรื่องของการหมุนเงินนะครับเอกสารการเงินทรัพย์สินสิ่งของมีค่านะครับเสียหายหรือสูญหายก็ได้นะครับการหมุนเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวหรือว่ามีข้อผิดพลาดได้เหมือนกัน เรื่องของความรักนะครับก็ถือว่าดีมากสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับกามเทพหมายถึง มีโชคดีเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารครับเช่นไปคุยกับเพศตรงข้ามหรือว่าไปรักใครชอบใครไปพูดคุยกับเขาเนี่ยแล้วเขามักจะตอบรับกลับมาในทางที่ดีครับในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับการตอบรับปฏิสัมพันธ์ต่างๆนะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับการนัดแนะกันนะฮะหรือว่าการชักชวนกันไปใน ทานข้าวหรือว่าไปดูหนังฟังเพลงไป พักผ่อนหย่อนใจเป็นต้นครับ มาที่วันถัดมาวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์ครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับดวงการงานราบรื่นดีครับการเจรจาติดต่อการงานหรือว่าทำงานที่ได้รับมอบหมายก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับประสบความสำเร็จได้อย่างราบรื่นด้านการค้าธุรกิจก็โดดเด่นเช่นกันนะครับคนที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือคนที่ทำงานในแวดวงเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับแฟชั่นเกี่ยวกับสิ่งของสวยๆงามๆและงานเชิงบริการและร้านอาหารครับ เรื่องของการเงินนะครับก็จะหาเงินได้ ขึ้นตามความเหนื่อยยากครับยิ่งเหนื่อยมากก็จะได้เงินมากนะครับยิ่งขยันขันแข็งก็ยิ่งได้เงินเข้ามานะฮะแต่ได้เงินเข้ามาแล้วในวันนี้เนี่ยก็จะใช้เยอะเหมือนกันนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับเหนื่อยแล้วไปซื้อหาความสุขความสบายให้กับตัวเองเช่นบางคนทำงานเหนื่อยมาทั้งวันก็เอานะเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินดีๆหน่อยก็จะใช้เงินมากนิดนึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่าง ต้องรู้จักเก็บเงินด้วยนะครับถึงแม้เราจะเหนื่อยยากลำบากก็ตาม เรื่องของความรักนะครับมีการช่วยเหลือกันมีการปรึกษาหารือกันนะครับมีการสนับสนุนกันที่ดีเลยนะครับทั้งเรื่องของกำลังใจเรื่องของการช่วยเหลือกันในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังใจและการเงินนะครับเรื่องคำปรึกษาต่างๆดีเลยทีเดียวนะครับคนที่ยังโสดอยู่ก็หมายถึงเป็นที่รักเป็นที่นิยมชมชอบของคนรอบข้างด้วยครับ